สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำแบบแซ่บๆง่ายๆกันนะคะ นี่ค่ะยำหมูยอนะคะ หมูยอทำเองค่ะ วันนี้เราจะทำยำหมูยอไข่เยี่ยวม้ากันนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีหมูยอนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ หอมแดง ผักชีนะคะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย พริกขี้หนู พริกแดง เอาตามชอบเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมมีน้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย ไข่เยี่ยวม้าค่ะ อันนี้เอาตามความต้องการเลยนะคะ จะเอากี่ฟองก็แล้วแต่ค่ะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปนะคะ น้ำสต๊อกนี้จะอุ่นๆอยู่นะคะ พี่จะใส่น้ำตาลลงไปละลายค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสก็ใส่ตอนน้ำร้อนๆนี่เลยนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ ของพี่จะใส่น้ำมะนาวน้ำปลาลงไปปรุงรสให้ได้รสตามที่ต้องการนะคะ เพิ่มมะนาวอีกนิดนึงค่ะ พริกขี้หนูพี่จะบุบพอแตกนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ น้ำยำของเราได้รสตามที่ต้องการ แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปคลุกแบบนี้เลยนะคะ เมนูนี้ทำแบบง่ายๆค่ะ แต่อร่อยแซ่บนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แซ่บๆนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนๆดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ